สวัสดีค่ะ สาวมี้บ้านส้มกบค่ะ มื้อนี้อยากสิปอกหมากทุเรียนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนขายว่ามันปอกยากว่าซั่น ร้านประจำนะ บ่ให้ปอกเอง งืดหลาย งะ เดี๋ยวสิงะไปให้ สิได้ปอกง่ายว่าซั่น เอ้า คันสิงะปานนี้ก็น่าสิให้ปอกมาโลดเนาะค่ะเนาะ <laughs> สิปอกเองจั่งใด งะมาแล้ว ลาวงะมาแล้ว โอ้ เบิ่งดู <laughs> โอ้ย มาเงิดคนขายบักทุเรียนนั่นล่ะ อย่าปอกเองเถาะ เพิ่นว่าน่ะ ไม่ต้องปอกเอง มันยาก เออ เอาเข้าไปสิ เนี่ย ยกออกได้เลย ว่าซั่น ลาวว่าน่ะ ยกออกได้เลย แม่นอีหลี ยกออกได้เลย พี่น้อง เอ้ย บ่ได้เนาะ ยกคักยกแน่ พี่น้องเบิ่งดู สวยสวยแต่นะ อุ๊ย อุปกรณ์น่ะ เตรียมพร้อมเด้อนะ นี่ เฮ้ย เขาบ่ให้ปอก เพิ่นปอกมาให้ นี่ สวยบ่ งืดหลาย อยากปอกก็บ่ได้ปอก เฮ้ย <laughs> จึ้ง <laughs> โอ้ย คนละอยากรีวิวปอกบักทุเรียน มาเงิดแต่ล่ะ บ่ให้ปอกเองว่าซั่นละว่า เออ มันปอกยากนะ ไม่ต้องปอกหรอกนะ เดี๋ยวพี่แงะไปให้ <laughs> แงะซั่น ผ่ากลางออกมาโลดแงะ ดีนะเหลือหัวขวนไว้ให้จับนะ บ่ต้องปอกเลยนะพี่น้องเนาะ แงะเอา จ้า <laughs> โอ้ย มาฮักคนขายหลายแท้เนาะ เดี๋ยวพี่ปอกให้ เพิ่นว่านะ แงะ เดี๋ยวพี่แงะไว้ให้นิดนึง ว่าซั่นเพิ่นว่านะ โอ้ นี่เด้อจ้า ผู้ใดอยากกินก็มาหาอยู่บ้านเด้อ มีคนแงะให้แล้ว แงะ แงะ <laughs> มางึดกันละ มันยากว่าซั่นเพิ่นว่านะ อย่าไปปอกเองเถาะ โอ้ย หมุนเขียว จริง อุ้ย อันนี้เยอะ โอ้ อยู่ไสล่ะ ฮอยเพิ่นแงะมาน่ะ แงะ แงะเอา อู้ ได้หลายเด้อนะพี่น้องเนาะ ว่าได้อะ แซ่บ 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 แซ่บอีหลีของเพิ่นน่ะ โอ้ โอ้ my god งามเลย นี่ โอ้ เสียดาย แพง สุดท้ายแล้วค่ะ อุ๊ย แงะเก่งไหมคะ โอ้ แงะค่ะเดียว แต่เป็นกองเลย ไปก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อค่ะเนาะ อยากปอกเองเพิ่นก็บ่ให้ปอก เพิ่นว่ามันยาก เบิดแล้วอนาคตที่ไปขายทุเรียนก็ต้องฝึกปอกแล้ว สวัสดีค่ะ